ตอนแล้วนะ ถึงแล้ว โอ้ยดีใจนะได้สามตัวแล้วเนาะ กระเหาะแดนกินมาไหมเนาะก็ มีไรเนาะโอ้ สาม โนดหนึ่งเนาะ เก้า หนึ่งตัวเก้าแดนสองตัว สามตัวโอเค ยังบอกก็ขึ้นเนาะ ห้าโมงใบแปลกเนาะ ก็ว่าพี่น้องเพื่อนๆทุกคนเนาะ เบิ่งนั้นเนาะเขาสิได้ยินก็ได้เบิ่งนำกันนะพี่น้อง ยังมีเด้ยังมีอีกเด้อ สามตัวเนาะ ใส่ทองคือ โอเค ปองลง ตอนแล้วนะ ไปแล้ว โอ้ ถึงแล้ว ตัวนึง ได้ตัวนึงตื่นแล้วเนาะได้ กระหอแดน มีแต่กระหอแดนเสื้อเนาะ โอ้ยดีใจนะได้สามตัวแล้วเนาะ กะฮอดแดนกินมาใหม่เนาะก็ มีไหลเนาะโอ้ สาร โนดหนึ่งเนาะ เก้า หนึ่งตัวเก้าแดนสองตัว สามตัวโอเค ยังบ่ก็ขึ้นเนาะ ห้าโมงใบแปลกเนาะ ว่าพี่น้องเพื่อนๆทุกคนเนาะ เบิ่งนั้นเนาะเขาสิได้ยินก็ได้เบิ่งนำกันนะพี่น้อง ยังมีเด้ยังมีอีเด้อ สามตัวเนาะ ใส่ทองคือ โอเค ใส่ทองก่อน โนดเอาก็ ก็ฮอดยังมีไหลเนาะ โอ้นี่โอดเนาะ ตัวแรงมาแล้วนะก็ไม่ โอ้ ตัวหนึ่งมาแล้วก็ว่า ได้แล้วตรงนี้เราสิลองแล้วโอ้บ่ได้ยินดอก โอเค โอเค ใกล้ๆสิมันแล้วเนาะ ก็มาตัวหนึ่งก็ว่า เกี่ยงบ่ได้เนาะก็ว่าลงแล้วเนาะโอ้ย ท่อแดงคือกัน หนินแล้วเนาะ หนิน ลงไม่แล้วเนาะ พี่น้องรถเดี๋ยวถ้าได้มาแล้วสิได้ยินเด้อ ก็ไฟอยู่ใส่เนาะ โอ้กาไฟอยู่ไสเนาะ โอ้ ต้นยนต์ไหลเนาะ ใส่ตัวนี้เนาะ สกัดไหลเอ้ยต้นยนต์น่ะ โอ้ นกนะ ตัวนี้ก็ตัวตัวยนต์น่ะย้านเนาะ บ่สกัดเฮาบ่สกัดพี่น้องเนาะพี่น้อง สกัดไหลอยู่บ่ได้เนาะ เพื่อนๆทุกคนเด้อ ขอให้กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้น้องเลย ขอเท่ๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอสิมาเที่ยวป่าก็ มา ยิงก็ฮอดให้พี่น้องทุกคนเบิ่งตลอดเนาะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้น้องเนาะ น้องเว้าภาษาลาวกับไทยเนาะบ่เป็น บ่บ่ได้ละขอโทษละ ขอโทษหลายๆพี่น้องเว้าบ่ได้เนาะ ภาษาลาวก็เว้าบ่เป็นภาษาไทยก็เว้าบ่ได้เนาะ ก็ว่าบ่เอาบ่ได้แนวใดเอาแนวนั้นนะพี่น้องเด้อ ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้เนาะติดตามไปเนาะ สิได้ มา ยันเหนี่ยวหมูป่าก็ มันยิงก็ฮอดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ก็สิเจอหยังก็ได้เบิ่งเนาะมาเที่ยวป่าตลอดเนาะ โอ้ได้สามโตแล้ว บ่บ่มีแล้ววะ นกซิ ใกล้ๆสิกะขึ้นแล้วเนาะ นดมาเนาะ นดมา ทำลายมันนอนเนาะ บ่มีนดมาบ่มีกระหอกมาเนาะ น้องสิยินนดให้พี่น้องทุกคนเบิ่งเนาะเป็นจั่งใดเนาะ โอ้ มาแล้ว นี่ได้สามตัวไหมก็ก็ห่อยานแล้วเนาะ ก็ห่อบ่มันแล้วเนาะ ก็ห่อแดนก็ ยังมีหลายเนาะคือว่า เขายินได้สามตัวเนาะก็ว่ายันแล้วบ่มาเนาะ จะน้อยเนาะ รสชาติจะน้อยเอา บ่มาแล้วสิเมื่อเนาะ เพื่อนทุกคนเด้อ ห้าโมง ห้าโมงไปสิบเก้าเนาะ โอ้ย รถมาไกลที่สุดนะโอ้ย กลางคืนแล้วเนาะ ผมมีข้าวอ่อนมาแล้วเนาะมากินมันไหม้แล้วเนาะ ก็ได้สานต่อได้ก็ว่าดีใจแล้วเนาะพี่น้องเพื่อนๆทุกคนเนาะ โอ้ ได้สานต่อแล้วเนาะ ว่าก็ฮอบบ่มันแล้ว เขียน เคลื่อนเนาะสิกบ้านเนาะพี่น้อง เพื่อไอ้ น้องทุกคนเนาะ เพื่อนๆทุกคนเนาะก็ให้กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้น้องเนาะ น้องสิมาเที่ยวป่าก็ว่ายิงกระหอกว่า มายันเหนี่ยวหมูป่าเนาะก็ว่าเจอหยังก็ยินให้พี่น้องทุกคนได้เบิ่งเนาะ ขอขอบใจเด้อพี่น้องทุกคนที่ติดตามกดที่เบิ่ง เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อกดติดตามให้น้องเด้อ โอ้ ก็ขึ้นแล้วเนาะ ได้สานต่อแล้วก็ว่าดีใจแล้วเนาะ สี่ตัว นี่เนาะ ได้สานต่อเนาะ โอ้ดีใจแล้ว ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็ว่า ก็ขึ้นแล้วเนาะ โอ้ หกโมงแล้ว สิกบ้านเนาะบ่มาเลย ก็ฮอดบ่มาแล้วเนาะได้สานต่อแล้วก็ดีใจแล้วเนาะ ก็ สิทีนี้ เขื่อนเคลื่อน สิกบ้านเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยก็ฮอดเนาะ โอ้ เห็นบ่คาดเลยเนาะบ่เห็นมองเนาะบ่ ใส่ถุงเนาะโอ้โอเค หนึ่ง หนึ่ง ใส่ท้อง สอง สามโอเค สี่ก็ตัวนอตเนาะ นอก นอกขวาเนาะนอกแดน คือการ คือการแดนคือการ โอ้ก็ขึ้นแท้ๆแล้วเนาะ ตัวมันหนาตลอดเจล เราได้เนาะ ตัวต่อไปนะดอกไม้เจียไปเนาะ ตัวนี้ก็แมนโฟนี่เนาะก็ว่า พอ พอเฮามาส่งคมเนาะไอ้กับเฮาเนาะก็วันยิงก็ฮอกคือกัน ขอให้พี่น้องเพื่อนทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อ ก็ขึ้นแล้วเนาะบ่เห็นมองแล้วเนาะก็โอเค โอเคโอเค เข้าบ้านเนาะ เคลื่อนเคลื่อน โอ้ย กลับบ้านเด้อพี่น้อง ว่าก็ขึ้นแล้ว บ่เห็นแล้วเนาะ ก็ฮ้อนบ่มาเนาะ โอเค โอ้ยสิกลับบ้าน ไปเด้อไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ โอเค